สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
ใกล้ที่จะมาถึงกันอีกวาระแล้วนะครับกับงานบุญใหญ่ของทางวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ที่ตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีที่เราจะได้มารวมพลังกันสร้างรูปเหมือนขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่เพื่อฝากไว้ในแผ่นดินสยามให้เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของสาธุชนชั่วลูกชั่วหลานสืบต่อไปการเททองตลอดเก้าวาระที่ผ่านมาที่สาธุชนทุกท่านได้มาร่วมกันสละทรัพย์เพื่อการทำบุญอาจจะมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังศรัทธาของแต่ละท่านหรือแม้แต่ท่านใดนะครับที่ได้มีโอกาสอาสามาช่วยในการจัดงานในทุกๆครั้งมาถึงตอนนี้ความตั้งใจความตั้งมั่นและก็ความศรัทธาที่เราได้มารวมพลังกันนั้นบัดนี้ได้ก่อให้เห็นเป็นรูปธรรมเด่นชัดมากขึ้นแล้วนะครับเพราะไม่กี่วันที่ผ่านมาทางวัดก็ได้ทำการยกชิ้นส่วนใบหน้าขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อกับส่วนคางคอไหล่ขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีให้เราได้เห็นเด่นตระหง่านสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ใจใครจะไปคิดนะครับว่าด้วยองค์พระที่มีความสูงใหญ่ด้วยชิ้นส่วนแต่ละชิ้นที่จะต้องใช้ทองเหลืองในการเททองเป็นจำนวนมากผนวกกับภาวะเศรษฐกิจในช่วงนี้ที่อะไรๆก็ดูเหมือนจะฝืดเคืองไปหมดแถมการเททองในแต่ละครั้งในแต่ละวาระก็อาจจะมีเจ้าภาพบ้างไม่มีเจ้าภาพบ้างหรือมีก็มีน้อยแทบไม่เพียงพอต่อการจัดงานในแต่ละครั้งแต่สุดท้ายเราก็ได้เห็นความคืบหน้าของโครงการที่เป็นรูปธรรมอย่างณตอนนี้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นได้ก็ด้วยคำคำเดียวเป็นที่ตั้งจริงๆนะครับนั่นก็คือความศรัทธาและก็เป็นความศรัทธาที่มีต่อองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีอย่างสิ้นสงสัยอย่างแท้จริงเพราะถ้าไม่มีความศรัทธาที่เต็มเปี่ยมจริงๆแล้วก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับที่เราจะได้มาร่วมกันเททองสร้างถวายหลวงปู่ท่านได้ในแทบทุกๆวาระกันแบบนี้อย่างแน่นอน
มันแปลกค่ะ มันแปลกมาก เพราะว่าเราก็พูดกันอยู่เหมือนกันว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยใครจะเอาเงินมาทำบุญเยอะๆ แต่ทุกครั้งที่เรามาหล่อพระเรามาทำบุญเนี่ย เรากลับไปเนี่ยรู้สึกว่าเงินมันเข้ามาเยอะเช่นกันค่ะ
ที่ญาติโยมได้เห็นเจ้าภาพนะที่เห็นเนี่ยก็มีเบ้าละหมื่นมีเพียงไม่กี่เบ้านะส่วนเบ้าละสามหมื่นบางทีก็ไม่มีเบ้าห้าหมื่นก็ไม่มีเบ้าแสนก็ยากที่จะเจอในแต่ละครั้งเนี่ยใช้เงินหลายแสนบาทโยมค่าเทก็สองแสนนะค่าทองอีกสองแสนกว่าในแต่ละชิ้นเพราะชิ้นมันใหญ่โยมนี่ยังไม่รวมค่าอย่างอื่นนะที่มันมีค่าใช้จ่ายตายตัว แต่ส่วนที่ญาติโยมได้มาร่วมกันศรัทธาเนี่ยมันไม่ตายตัวและมันคาดหวังในเศรษฐกิจแบบนี้ในยุคปัจจุบันแบบนี้ยากมากถ้าไม่มีความศรัทธาต่อท่านคุณสมเด็จพระจันทร์โตยากที่จะทำยากส่วนใหญ่ก็จะหยุดก่อนโยมนะหยุดก่อนรอให้มีเจ้าภาพก่อนรอให้มีเงินก่อนถึงได้ทำส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้จ้าญาติโยมต้องรอให้มีก่อนแล้วค่อยทำไม่มีหรอกที่จะทำก่อนแล้วค่อยมีแต่จริงๆความเป็นจริงต้องทำก่อนแล้วค่อยมีต้องทำขึ้นมามันถึงมีอยู่เอออยู่ๆมันจะมีขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้
ทวี สตินายกา
วาระหน้าเป็นวาระที่สิบนะญาติโยมนะขอขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมกันนะร่วมกันสร้างอมตะมหาเถระแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ห้าแผ่นดินสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีในวาระที่สิบตรงกับวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อย่าลืมนะจ๊ะญาติโยมมาร่วมกันสร้างนะสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีเป็นอนุสรณ์ให้คนได้กราบไหว้สักการะอยู่ไปตราบนานเท่านานชั่วลูกหลานเลยนะจ๊ะก็ขอโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมส่วนญาติโยมท่านใดที่ติดตามรายการนี้นะที่ยังไม่ได้มาก็ขอให้มานะบุญกุศลแบบนี้ยากที่เราจะมีโอกาสได้สร้างยากที่จะมีโอกาสได้ทำเมื่อเราได้พบได้เจอแล้วอย่าปล่อยให้โอกาสบุญอันนี้หลุดลอยไปนะจ๊ะขอขอเจริญพรด้วยจ้ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อรูปเหมือนองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ขนาดความสูง สิบแปดจุดศูนย์เก้า เมตร ณ วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ในวาระที่ สิบ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพเททองได้ที่พระอาจารย์ประสงค์ ปริชาโน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หก หก สาม แปด สาม